เราเชื่อว่าความสุขของชุมชนมีพื้นฐานมาจากการรู้จักพึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเอง นอกจากพื้นฐานจิตใจที่ดีงามแล้ว ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ชุมชนสามารถยืนได้ด้วยตนเอง คือเศรษฐกิจที่เข้มแข็งของชุมชนนั่นเอง ซึ่งเราสามารถดูได้จากสมาชิกในชุมชน รู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีกิจกรรมที่ช่วยลดรายจ่ายพร้อมทั้งหาวิธีเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน รู้จักรวมกลุ่มพัฒนาอาชีพเพื่อสร้างเสริมรายได้ชุมชน มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อสร้างวินัยการออม และต่อยอดความมั่นคงทางเศรษฐกิจด้วยวิสาหกิจชุมชน
ไม่เคยจะจนเพราะฉันพอใจ มีแค่ไหนก็พอ